กลุ่มเสี่ยงในสถานบันเทิงอำเภอหาดใหญ่ แล้วก็ประชาชนรวมกว่า 300 คนค่ะ เดินทางมาตรวจเชื้อ COVID-19 ที่สวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ในระยะ 5 วันนี้ค่ะ เจ้าหน้าที่ก็ตรวจไปแล้วประมาณ 1,600 คน สำหรับตัวเลขผู้ติดเชื้อในจังหวัดสงขลาวันนี้พบเพิ่มอีก 89 คนนะคะ มีผู้ติดเชื้อสะสมแล้ว 162 คน จังหวัดสตูลค่ะ นายเอกรัฐหลีเซนผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมทั้งนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสตูลเปิดเผยว่าพบผู้ติดเชื้อ COVID-19 วันนี้ 1 คนนะคะ เป็นนักท่องเที่ยวหญิงชาวญี่ปุ่นเดินทางมาท่องเที่ยวเมื่อวันที่ 11 เมษายน จากไทม์ไลน์ก็พบว่าก่อนที่ผู้ติดเชื้อรายนี้จะมาเที่ยวสตูลเพียงแค่ 1 วัน ก็ได้เดินทางไปเที่ยวคาราโอเกะกับเพื่อนที่ย่านทองหล่อและวันที่ 11 ก็ได้ลงเรือที่ท่าเรือปากบาราไปเกาะหลีเป๊ะ วันที่ 12 ออกทริปดำน้ำก่อนได้รับข้อความจากหัวหน้างาน บอกว่าเพื่อนที่เที่ยวด้วยกันเนี่ยติดโควิด ก็เลยลงเรือกลับฝั่งวันที่ 13 และตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาลสตูล ทราบผลวันที่ 14 เมษายนว่าติด COVID-19 ก็ทำให้จังหวัดสตูลมีกลุ่มเสี่ยงสูงและเสี่ยงต่ำ 71 คนซึ่งการพบผู้ติดเชื้อจังหวัดสตูลวันนี้ค่ะ ส่งผลให้พื้นที่ 14 จังหวัดภาคใต้มีผู้ติดเชื้อครบทุกจังหวัดแล้วนะคะ หลังจากสตูลเนี่ยเป็นจังหวัดสุดท้ายในภาคใต้ แล้วก็เป็นจังหวัดสุดท้ายในประเทศที่พบผู้ติดเชื้อในวันนี้ค่ะ